ผลงานแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ชื่อผลงานโครงการร้านตัดผมชายนายธีรวัฒน์แซ่เติน นายธีรวัฒน์แซ่เตินนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสนามใต้ เป็นนักศึกษาที่ได้รับการพิจารณาทุนการศึกษาโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในพื้นที่สูงภาคเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนำทุนที่ได้รับนั้นสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านตัดผมชาย เนื่องจากนายธีรวัฒน์แซ่เติน อาศัยอยู่ในชุมชนที่ห่างไกลและสัญจรลำบาก จึงทำให้เกิดความคิดที่อยากจะพัฒนาตนเอง ด้านการตัดผมชาย เพื่อเพิ่มความรู้ ทักษะและสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง จึงได้ศึกษาการตัดผมชายกับช่างตัดผมในพื้นที่อำเภอปง หลังจากที่ได้เรียนรู้การตัดผมชายเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน จึงเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะมีร้านตัดผมชายขึ้นในหมู่บ้าน แต่ด้วยขาดทุนทรัพย์ เมื่อได้รับทุนการศึกษาจึงเป็นต้นทุนของการประกอบอาชีพตามความฝัน โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดซื้อบัตรตาเลี่ยนผ่านช่องทางออนไลน์ สอง ตัดผมให้แก่เด็กเล็กภายในหมู่บ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายและออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ร่วมกับทางครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และได้เปิดร้านตัดผมอยู่ที่บ้านห้วยกอก โดยคิดค่าใช้จ่ายในการตัดผมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ด้วยมีความคิดว่ายังต้องฝึกทักษะให้เพิ่มขึ้น จากการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สู่การสร้างความชำนาญให้กับตนเองต่อการนำองค์ความรู้เพื่อสร้างอาชีพที่มั่นคงต่อไป ปัจจัยความสำเร็จ นายธีรวัฒน์แซ่เติน นักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษา ได้นำทุนไปใช้จ่ายในการด้านการประกอบอาชีพช่างตัดผมชาย โดยได้รับการสนับสนุนและคอยให้คำชี้แนะแนวทางในการดำเนินงาน การบริหารจัดการเงินทุนการศึกษาจากครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านสนามใต้ คือนางณัฐกันเจือจาน และนายวีรยุทธ์บุญต่อ ครูกศน.ตำบลผาช้างน้อย ส่งผลให้การใช้จ่ายเงินทุนประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ได้รับโอกาสในการศึกษาตามความสนใจ ความต้องการ สอง ความมุ่งมั่นตั้งใจที่เรียนรู้และพัฒนาตนเองของผู้เรียน สาม การส่งเสริมสนับสนุนและดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของครูผู้สอน สี่ การได้รับโอกาสจากโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ห้า ประชาชนในชุมชนสามารถลดรายจ่าย โดยการนำบุตรหลานไปตัดผมในพื้นที่ของตนเองในราคาที่ไม่แพง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปงได้ดำเนินการส่งประกวดผลงาน แนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อผลงาน โครงการร้านตัดผมชายนายธีรวัฒน์แซ่เติน ได้รับรางวัลชมเชยจากสถาบันกศน.ภาคเหนือ